สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมารีวิวมินิมิกเซอร์ที่มี Audio Interface ภายในตัวในงบไม่ถึง 500 บาทนะครับ หรือไม่ถึง 1 แบงค์ม่วงนะครับทุกคนมี 2 Input เป็นช่องไมค์นะครับ มีไฟ phantom 48 โวลต์สามารถเปิดได้นะครับท่านผู้ชมมี High C ที่สามารถเปิดเพื่ออัดกีตาร์แล้วตัดความถี่ให้ด้วยนะครับทุกคนสามารถบลูทูธได้ด้วยนะครับทุกคนแต่ยังไม่สามารถเล่น USB ได้นะครับ สามารถเชื่อมต่อเข้ากับคอมแล้วก็เป็น Audio Interface เข้าในคอมเลยนะครับ อัดเสียงในคอมได้อย่างราบรื่นและ smooth นะครับทุกคนอาจมีเสียงจีเล็กน้อยแต่ไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับท่านที่ใช้งานนะครับ อาจจะใช้สำหรับ live stream ถ่ายทอดสด บางท่านต้องการเอาเสียงเข้าในคอมเข้าในไลฟ์สดนะครับ ผมขอแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะครับ มีทั้ง in ทั้ง out นะครับ ตัวนี้เหมาะกับท่านพ่อค้าแม่ค้าเป็นอย่างมากนะครับ สามารถปรับ EQ ได้ 2 band นะครับ band แรกก็คือ High band ที่ 2 ก็คือ Low มี gain ให้นะครับ gain Input แล้วก็มีเอฟเฟกภายในตัวด้วยนะครับ สามารถปรับ Delay Reverb ได้ด้วยนะครับ ปรับว่าจะเอาเอฟเฟกมากเอฟเฟกน้อยอะไรประมาณนี้นะครับ สามารถฟังเสียงมอนิเตอร์จาก phone ได้ด้วยนะครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน นี่คือเสียงที่ผมอัดจากมินิมิกเซอร์ที่มี Audio Interface ภายในตัว ที่ผมซื้อมาในงบ 500 บาทนะครับ นี่ก็จะมีเสียงเอฟเฟกด้วยนะครับทุกคน นี่ผมเปิดเอฟเฟกแล้วก็สามารถนะฮะปรับเอฟเฟกปรับแต่งได้ มี delay มี reverb นะฮะ สามารถปรับแต่งโทนเสียงได้ อยากได้เสียงแหลม อันนี้มีแต่เสียงแหลมนะครับทุกคน อยากได้เสียงทุ้ม เสียงทุ้มก็มีได้นะครับทุกคน สามารถปรับได้อย่างมากมายนะฮะ มี gain มีอะไรบอกนะครับทุกคน นี่คือเสียงที่อัดจากมินิมิกเซอร์ตรงๆนะครับ ผมอัดด้วยไมโครโฟนคอนเดนเซอร์นะครับทุกคน เสียงตอนนี้ผมเป็นยังไงบ้างครับ ฮัลโหลโลโล check check one one two two เสียงออกจะเป็นประมาณนี้นะฮะ อาจจะได้โทนอุ่นๆ แล้วก็มีเสียงจีเล็กน้อยนะครับทุกคน